ครับ สวัสดี ยามบ่ายๆ นะครับ ก็คลิปนี้ก็พามาชมไก่ตัวเมียนะครับ สีก็ประมาณนี้นะครับ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เป็นสีอะไรแต่ ลูกของเจ้าประดู่นะครับ ลูกของสีประดู่นะครับ ตัวนี้แม่เป็นประดู่พ่อเป็นประดู่นะครับ น่าจะเป็นประดู่คอเหลืองนะครับ ก็หูแจ๊ดๆ นะครับ หูขาวเต็มใบนะครับ หูใหญ่อยู่นะครับ ทรงนี้ถ้าใครชอบก็ทักมานะครับ อาจจะตื่นนิดนึงครับ พอดีจับแล้วขังเลยนะ ไม่มีเวลาเล่นนะครับ ไม่มีเวลาทำให้คุ้นเคยนะครับ ก็จับแล้วขังเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ มาดูตัวที่สอง ตัวนี้เพิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนกันนะครับ อยู่ในกรงเล็กไปหน่อยนะครับ เลยเพิดนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นสีประดู่เลยนะ ประดู่ นี่ประดู่เหมือนกันนะครับ ตัวเมียสีประดู่นะครับ สนใจทักมานะครับ ทรงเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้จะได้ทางป่าเยอะกว่านะครับ นี่ ดูทรงนะครับ สวยนะครับ สนใจทักมานะครับ สองตัว สองตัวนี้แบ่งให้ในราคา 600 บาทนะครับ สองตัว 600 นะครับ สนใจทักมา ก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจรีบโทรมานะครับ พอดีช้าหมดอดนะครับ ก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ รุ่นเล็กๆ ก็มีครับ วิ่งไปนู่นนะครับ แต่ชุดนี้ยังไม่แบ่งนะครับ ยังไม่ได้จับนะครับ ก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะจับชุดนี้แบ่งก่อนนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ สนใจทักมานะครับ โทรมาสอบถามนะครับ